สวัสดีครับผมเล่นะครับผม อ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับว่าขับ Lalamove นะครับผมจาก สิบโมงถึงบ่ายสองนะครับผมใช้เวลา สี่ ชั่วโมงนะครับผมจะได้กี่งานแล้วก็ได้ค่ารอบเท่าไหร่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ตอนนี้ก็ สิบโมงสามนาทีนะครับผมวันศุกร์ที่ สิบสอง นะครับผมตอนนี้เราก็ เปิดระบบรับงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ได้งานแรกของเรามาแล้วนะครับผม งานนี้ก็หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราเริ่มไปรับของลูกค้ากันเลยครับ
ตอนนี้เราก็เข้ามา รับงานตัวแรกของวันเราแล้วนะครับ ถ่ายรูป ยืนยันรับงานขนส่ง ก็งานนี้ก็ไปส่งปลายทางอีกยี่สิบสองกิโลนะครับผม ก็หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทยังไม่หักนะครับงานนี้ ไปเดี๋ยวเราไปส่งของกันเลยครับ สิบโมงสิบสามนาที ไป ส่งของลูกค้ากันครับ ตอนนี้ก็ส่งงาน ตัวที่หนึ่งของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมงานนี้ก็ จากหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทนะครับผมหักแล้วก็เหลือหนึ่งร้อยสามสิบสองบาทนะครับผม ระยะทางยี่สิบสองกิโลนะครับผม ก็ใช้เวลาไป ประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับผมตอนนี้ก็ สิบโมงห้าสิบเก้าแล้วครับผมไปเดี๋ยวเราไปหาที่กดงานต่อไปกันเลยครับ
Two thousand years later.
ก็หลังจากรองานกันมาประมาณสี่สิบนาทีเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ได้งานตัวที่สองแล้วนะครับงานนี้ก็สี่สิบสี่บาทนะครับผมเป็นงานเก็บเงินสดนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปรับ
ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ได้ครับผม
อ่าค่าส่งเก็บที่ลูกค้านะคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับผม อ่ะตอนนี้เราก็มาถึงจุดรับของเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไปส่งอีกสามกิโลมาไปลุยกันเลยครับผม อ่าสี่สิบสี่บาทครับ แป๊บนึงนะครับ
ได้ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับผม อ่ะ งานตัวที่สองของเราก็ส่งเสร็จแล้วนะครับผม รับเงินสดแล้ว อ่ะงานนี้ก็ได้สามสิบห้าบาทนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยครับผม อ่ะ ตอนนี้ก็ เที่ยงแปดนาทีนะครับผมแล้วก็ได้งานตัวที่สามมาแล้วนะครับผมงานนี้ก็เป็นงานเก็บเงินสด นะครับ ไปเดี๋ยวเรารีบไปรับของกันเลยครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็มารับงานตัวที่สามของเราแล้วนะครับผม ถ่ายรูปก็ ยืนยันงานขนส่ง งานนี้ก็ไปส่งอีก ยี่สิบห้ากิโลนะครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทยังไม่หักนะครับไปเดี๋ยวเราไปส่งของกันต่อเลยครับ ตอนนี้เราก็ส่งของลูกค้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมงานนี้ก็จากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับผม ก็เหลือหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับผม อ่ะตอนนี้ บ่ายโมงห้านาทีนะครับผมเราก็ได้งานตัวที่สี่มาแล้วด้วยครับผม ไปเดี๋ยวเราไปรับของลูกค้ากันต่อเลยครับ งานนี้ก็ชำระผ่านเครดิตนะครับผมแปดสิบแปดบาทนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุยงานกันต่อเลยครับผม ตอนนี้ก็มาถึงจุดรับของแล้วนะครับ งานนี้ก็แปดสิบแปดบาทนะครับผม ส่งสิบกิโลนะครับผมไปเดี๋ยวเรารีบไปส่งของกันต่อเลยครับ
Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim.
Two thousand years later.
อ่ะตอนนี้เราก็ส่งงานตัวสุดท้ายเสร็จแล้วนะครับผม อ่ะตอนนี้ก็เวลา บ่ายโมงห้าสิบเก้านาทีนะครับผมก็ เราก็น่าจะ พอแค่นี้แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปวันนี้กันครับผม ก็ขับ Lalamove นะครับวันนี้นะครับผมจากสิบโมงถึงบ่ายสองนะครับผม เราได้ไปทั้งหมดสี่งานนะครับผม ได้ค่ารอบมาทั้งหมดสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับผมสำหรับสี่ชั่วโมงของเราในวันนี้นะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับผมถือว่าพอได้ค่ากับข้าวนะครับผม สำหรับวันนี้ก็น่าจะขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม